อัปเดตโทรศัพท์มือถือ vivo ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุด มีวิธีมาบอก ไปดูกันเลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หนึ่งด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะต้องชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยจะดีที่สุดนะครับ เนื่องจากพอดีหนึ่งเร่งจะทำคลิปวิดีโอให้พวกเราได้ดูกันนะครับ ก็เลย เอา หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าของใครนะครับแบต มันต่ำมากๆหรืออะไรเงี้ยครับ แต่ให้อยู่ประมาณสัก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้นำเอาสายชาร์จนะครับมาเสียบไว้ด้วยนะครับ เหมือนของหนึ่งเนี่ยครับนะฮะตอนนี้หนึ่งก็เสียบไว้แล้วนะครับ มันจะช่วยแบ่งเบาภาระในระหว่างที่เราอัปเดตได้นะครับ เมื่อทราบตามนี้แล้วครับ หลังจากนี้ให้เราไปที่ตัวจัดการไฟล์ ให้ไปที่ล้างข้อมูลตรงนี้ครับ เขาจะบอกว่ามีพื้นที่เหลือเท่าไหร่นะครับ กดไปที่ล้างข้อมูล อย่างในเครื่องของหนึ่งนะครับ เขาจะโชว์แบบนี้นะครับ บอกว่าถ้าล้างข้อมูลทั้งหมดนะครับ เราก็จะได้พื้นที่คืนมา หกร้อยสามสิบเอ็ด เมก ตามนี้นะครับ ทีนี้มาดูตรงนี้ครับ พื้นที่เก็บข้อมูลโทรศัพท์ ตอนนี้มี เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าว่างอยู่ เจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ จิกนะครับ ตามนี้นะครับ ในพื้นที่ว่างตัวนี้ครับสำคัญมากนะครับ ถ้าของใครพื้นที่ว่างต่ำกว่า หนึ่ง จิกนะครับ ต่ำกว่า หนึ่ง จิก ในที่นี้ของหนึ่งมี เจ็ด จิก เห็นไหมครับ ต่ำกว่า หนึ่ง จิกเนี่ย หนึ่งแนะนำให้ลบหรือล้างข้อมูลอะไรออกบ้างนะครับ อย่างเช่นในกรณีนี้เนี่ยครับ เขาให้เรากดล้างข้อมูล ข้อมูลตัวนี้หมายถึงพวกไฟล์แคชหรือไฟล์ขยะ หรือไฟล์ที่เรา เคยลบไปแล้วแล้วมันไปตกอยู่ในถังขยะครับ เราจะเคลียร์ออกนะครับ เพื่อให้ได้พื้นที่คืนมานะครับ หกร้อยสามสิบเอ็ด เมกนะครับ ก็คือไฟล์ขนาดนี้ครับ ก็ขาดอีก สามร้อย กว่าเมกก็จะเป็น หนึ่ง จิกแล้วนะครับ ดังนั้นถ้าเราล้างปุ๊บเราได้พื้นที่เพิ่มขึ้นมาแน่นอนนะครับ กดไปที่ล้างข้อมูลทั้งหมด ครับ เขาจะล้างนะครับ อ่า ล้างแล้วนะครับ สังเกตเห็นไหมครับว่าตอนนี้ได้พื้นที่ว่างเพิ่มขึ้นมาเป็น เจ็ดจุดแปดสาม จิก เห็นไหมครับ นะฮะ แล้วก็พื้นที่เก็บทั้งหมด หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเราได้พื้นที่เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ย้ำนะครับ ให้ดูตรงนี้ครับ ที่ว่างอยู่นะครับ จะต้องมีพื้นที่คงเหลืออย่างต่ำๆเนี่ย หนึ่ง จิกนะครับ ถ้าต่ำกว่า หนึ่ง จิก ให้ไปลบข้อมูลออกบ้างนะครับ อันนี้ล้างข้อมูลในลักษณะนี้เป็นล้างข้อมูลไฟล์ขยะนะครับ อ่า กดย้อนออกไปครับ นะฮะ ทีนี้เราก็ไปดูในส่วนของวิดีโอหรือรูปภาพของเรานะครับ อันไหนที่ไม่จำเป็นเราก็ไปกดลบออกนะครับ อ่า เดี๋ยวหนึ่งยกตัวอย่างให้ดูนะครับ อย่างเช่นวิดีโอนะครับ ของหนึ่งก็จะมีวิดีโอเต็มไปหมดเลยเห็นไหมครับ ทีนี้หนึ่งจะทำการลบวิดีโอนะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่ ก็ อ่า เดี๋ยวหนึ่งลบตัวนี้แล้วกันครับ กดค้างไว้ นะครับ พอกดค้างไว้เสร็จปุ๊บมันจะเป็นเครื่องหมายถูกอย่างเงี้ยนะครับ เราอยากเลือกลบวิดีโอตัวไหนบ้าง เราก็ติ๊กถูกไปครับ นะฮะ ติ๊กถูกไปแบบนี้ อ่า ในที่นี้หนึ่งจะยกตัวอย่างสองตัวนี้นะครับ หลังจากนี้แล้วให้เรามาด้านล่างครับ จะมีคำว่าลบอยู่ กดลบ กดลบ อ่าวิดีโอถูกลบไปแล้วครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการเพิ่มพื้นที่นะครับ ต้องดูไฟล์ไหนที่เราไม่ค่อยได้ใช้ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นรูปหรือวิดีโอเนี่ยครับทำให้ ข้อมูลเราเต็มเครื่องนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการเพิ่มพื้นที่เก็บข้อมูลนะครับทำไมเราถึงต้องมาเพิ่มก่อนนะครับ เพราะว่า เวลาในการอัปเดตนะครับ เขาจะนำเอาไฟล์ใหม่ของระบบมาใส่ในเครื่องเรา แล้วก็มาแตกไฟล์ ถ้าเกิดว่าพื้นที่เราไม่พอครับ จะทำให้เครื่องเราช้าอืดหรือเปิดไม่ติดได้นะครับ เมื่อทำตามนี้แล้วนะครับ กดย้อนออกไปได้เลยนะครับ กดออกมาขั้นตอนที่สามนะครับ เราจะต้องมาดูในส่วนของสัญญาณ Wi-Fi เราก่อนนะครับ ว่าสัญญาณ Wi-Fi เรามาครบมาเต็มไหมนะครับ แล้วก็สัญญาณแรงไหมนะครับ ซึ่งเวลาที่หนึ่งจะแนะนำให้อัปเดตดีที่สุดก็คือเวลากลางคืน หรือเวลาที่เราก่อนจะนอนนะครับ เวลาที่เราไม่ค่อยได้ใช้โทรศัพท์ครับนะฮะ เพราะว่าป้องกันเวลามีเพื่อนเราโทรเข้ามาในระหว่างที่เราอัปเดตอยู่ครับ ไม่งั้นเดี๋ยวไฟล์ในการอัปเดตมันจะเสียหายได้นะครับ เราก็เลือกเวลาที่เพื่อนเราไม่ค่อยโทรเข้ามาหาเราอะไรประมาณนี้ครับเมื่อทราบตามนี้แล้วนะครับ หลังจากนี้แล้วไปทำการอัปเดตกันนะครับ ไปที่การตั้งค่า ให้สังเกตจากการตั้งค่านะครับ จะมีเลขหนึ่งสีแดงแบบนี้ครับ หมายถึงว่ามีข้อความจากระบบทาง vivo เขาแจ้งเตือนเข้ามานะครับ ถ้าของใครขึ้นแบบนี้แล้วเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ก็คือ ไฟล์ระบบของ vivo ครับเขาได้ทำการดาวน์โหลด หรือว่าเอามาใส่ไว้ในเครื่องเรารอไว้แล้ว คือมีการแจ้งเตือนรอไว้แล้วครับ เพียงแต่เราไปกดยืนยันเท่านั้นเองเขาจะทำการติดตั้งทันทีนะครับ แต่ถ้าของใครไม่มีนะครับ ไม่เป็นไรครับ เราสามารถกดเข้าไปได้นะครับ แล้วก็ไปกดเช็คได้ครับว่ามีไฟล์ที่สามารถอัปเดตได้หรือเปล่านะครับไปดูกันเลยครับ ไปที่การตั้งค่า เลื่อนขึ้นไปครับ ไปที่การอัปเดตระบบ เขาก็จะบอกรายละเอียดนะครับนะฮะตามนี้นะครับ บอกรายละเอียดบอกเวอร์ชั่นต่างๆที่เขาอัปเดตนะครับนะฮะเลื่อนขึ้นไปครับ เขาจะบอกข้อควรระวังอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งหนึ่งก็แนะนำทุกท่านไปแล้วนะครับอ่าหลังจากนี้แล้วนะครับ มันก็จะมีตัวเลือกอยู่สองตัวเลือกนะครับ ก็คือการอัปเดตตอนกลางคืน อย่างสมมุติว่าเราอยู่ตอนกลางวันแบบนี้ครับ เราทำงานอยู่ เรายังต้องใช้โทรศัพท์อยู่นะครับ เราก็กดเลือกแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่หนึ่งแนะนำว่าเราไม่ต้องกดนะครับ เราปล่อยไว้ ถ้าเราตอนนี้เรายังไม่อยากอัปเดต เราปล่อยไว้รอไว้เลยนะครับ แล้วก็พอเวลาถึงเวลาที่เราพร้อม เราไม่ค่อยได้ใช้โทรศัพท์แล้ว แล้วสัญญาณเน็ตพร้อมแล้ว แล้วแบตเตอรี่เราเต็มนะครับ เราค่อย กดเข้าไปตามที่หนึ่งแนะนำแล้วก็กดติดตั้งนะครับ เพียงแค่นั้นเองครับ เราก็สามารถอัปเดตได้นะครับ ไม่ต้องไปกดเลื่อนเวลาหรอกครับ มันจะจุกจิกเปล่านะครับ เผื่อเวลาที่เราเลื่อนไปปุ๊บเราก็ยังไม่พร้อมสักทีนะครับ เมื่อทราบตามนี้ทั้งหมดแล้วนะครับ หลังจากนี้แล้วให้เราไปกดติดตั้งตอนนี้ นะครับ ในระหว่างนี้เขาก็จะทำการรีสตาร์ทนะครับ แล้วก็ทำการอัปเดตให้เรานะครับ ระยะเวลาในการอัปเดตอาจจะใช้เวลานานพอสมควรนะครับ แต่ในคลิปนี้ที่ท่านผู้ชมได้เห็นกันนะครับ เดี๋ยวหนึ่งจะเร่ง speed เพื่อให้เราเห็นได้เร็วขึ้นนะครับ ว่าการทำงานของเขาเป็นแบบไหนนะครับ หลังจากที่อัปเดตเสร็จแล้วนะครับ เขาจะขึ้นมาในหน้าแบบนี้นะครับ ก็ให้เราเข้าหน้าจอของเราครับ ปัดขึ้นไปนะครับ นะครับ เนี่ยครับเขาจะบอกว่าการดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์ ว่าการดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์นะครับ มีข้อความแจ้งแบบนี้เลยนะครับ เมื่อทำการอัปเดตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีข้อสงสัยนะครับ บางคนจะอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ กดเข้าไปแล้วทำไมมันไม่มีอัปเดตเหมือนของครูหนึ่งนะครับ อ่า เดี๋ยวจะบอกวิธีนิดนึงครับ ไปที่การตั้งค่า เลื่อนขึ้นไปครับ ไปที่การอัปเดตระบบนะครับ ถ้าของใครนะครับ ไม่สามารถอัปเดตได้หรือว่าไม่มีปุ่มอัปเดตเหมือนของครูหนึ่งเมื่อสักครู่นี้นะครับ เขาจะขึ้นมาฟ้องแบบนี้ครับ เวอร์ชันของคุณเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้ว ก็หมายถึงว่าเครื่องของเราเคยได้ทำการอัปเดตไปแล้ว หรือเป็นเครื่องเวอร์ชันที่มันต่ำกว่ารุ่นของปัจจุบันแล้วครับ ดังนั้นมันจะไม่มีการอัปเดต มันก็จะบอกว่าเวอร์ชันของคุณเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้ว ก็จะได้สุดแล้วนะครับ ตามนั้นนะครับ อันนี้เป็นเรื่องปกติของระบบนะครับ แต่ของของใครที่สามารถอัปเดตได้มันก็จะมีปุ่มโชว์ขึ้นมาแบบนั้นนะครับนะฮะก็ทำทั้งหมดตามนี้ที่แนะนำมานะครับ อย่าลืมในเรื่องของแบตเตอรี่ สัญญาณ Wi-Fi แล้วก็ช่วงเวลาที่เราไม่ค่อยได้ใช้โทรศัพท์นะครับ เราก็ทำให้เราสามารถอัปเดตออกมาได้สมบูรณ์แบบมากที่สุดนะครับ
เห็นไหมครับเพียงเท่านี้เราก็สามารถอัปเดตมือถือ vivo ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนใครที่ไม่สามารถอัปเดตได้แสดงว่าเครื่องของเราเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้ว พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี
และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ